สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับและท้ายคลิปจะทำเขาคิดยังไงให้กับตัวคุณด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทัก Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับก็ยังไงก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ ว้าวสองถ้วยเลยนะครับแล้วก็เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ สามเหรียญ สี่ไม้ ไพ่อัศวินถือถ้วยโอเคครับไพ่ดีทุกใบเลยดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มของการติดต่อการสื่อสารการมีการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของ relation relation ก็หมายถึงความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ของคุณนะค่อนข้างดูมีการได้รับการใส่ใจการดูแลการเทคแคร์กันและกันการให้โอกาสในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีการพัฒนามีการเติบโตมีการต่อยอดไปในทิศทางที่ดีค่อยเก็บเล็กผสมน้อยค่อยเป็นค่อยไปนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเราต้องมองกันไประยะ long term หรือในระยะยาวนิดหนึ่งอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นถึงจุดเป้าหมายนะครับหรือว่าไปในถึงนะจุดความรู้สึกที่เรากับเขานั้นมีสิ่งดีๆต่อกันแล้วทำให้ความรักนั้นมันมี commitment มันมีความรู้สึกดีๆนะครับสี่ไม้หมายถึงความสำเร็จหมายถึงสิ่งที่เราได้มาแล้วมันเป็นความแบบปลื้มปิติยินดีกับความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับบางคนเนี่ย อาจจะมีโอกาสของการไปเที่ยวไปทริปนะครับหรือว่าไปฮันนีมูนบางคนอาจจะไปออกเดทอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอัศวินถือถ้วยอาจจะมีโอกาสของการท่องเที่ยวการเปิดหูเปิดตาหรือว่าอาจจะได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำให้เขากับเรานั้นมาถึงนะจุดความรู้สึกที่เหมือนกับมีความคิดที่ไปในทางเดียวกันมากขึ้นจากไพ่สองถ้วยก็คือไพ่โซเมตนั่นเองนะครับทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรานั้นมาถึงนะจุดความสำเร็จร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปโอกาสของความสำเร็จโอกาสของการที่เขากับเราจะยังมีความสำคัญที่มีความรู้สึกหรือมี การพัฒนาเนี่ยยังถือว่าเติบโตและดีมากๆเลยนะครับทีนี้เราไปต่อกันว่าเขา ดวงของคุณจะเป็นยังไงกันต่อนะครับขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวราศี พิจิกลัคนาพิจิกเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่เด็กถือดาบ The Temperance King ถือถ้วย สี่ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับสี่เหรียญนะครับ ไพ่บอกว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่ในโหมดของความรู้สึกที่อาจจะดูเบื่อเบื่ออยากอยากมีความรู้สึกแบบน้อยบ้างก็มีแหละสี่ถ้วยนะครับหรืออาจจะมีการเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างเล็กๆกับความรู้สึกบางหลายคนเนี่ยนะครับอาจจะมีคอมเมนต์แบบหนูไม่เคยเรียกร้องหนูไม่เคยแบบเออไปกดไม่เคยไปแบบไปอะไรกับเขาเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับคืออยากจะบอกว่า ผมเอ่อผมดูดวงโดยรวมแล้วก็ดูตามไพ่ไพ่บอกแบบนี้ผมก็ดูแบบนี้เนาะเอาพูดตรงๆเราไม่ได้มีตาทิพย์เนาะเราก็ดูตามไพ่ไพ่เขาแนะนำแบบนั้นก็คือแบบนั้นน่ะนะครับดังนั้นก็อย่าเอาความเป็น negative ไปใส่ตัวเองผมไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครเนาะดังนั้นก็ไม่ต้องไปแบบเดือดร้อนว่าเออเนี่ยคุณบูพูดแบบเนี้ยแล้วมันจะมาแบบเออฉันจะต้องคิดแบบนั้นไม่ใช่นะครับดังนั้นคืออยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลมันมีปัจจัยมันมีที่มามันอยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราจะคิดจะทำอย่างไรไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องพยายาม balance สมดุลความรู้สึกอย่างน้อยคุณก็ต้องใช้อารมณ์บ้างแหละนะครับเด็กถือดาบมายังไงมันก็ต้องมีงงงิ้งงองแงยังไงมันก็ต้องมีความรู้สึกแบบนอยๆมีความรู้สึกแบบเหมือนไม่ได้ดั่งใจอ่ะนะครับกับความรู้สึกเช่นบางคนบอกว่าเออเนี่ยจะมาขอแต่เมื่อไหร่จะมาขอสักทีเนี่ยรอมาสองปีสามปีก็ยังไม่มาขอเลยอะไรประมาณนี้บางคนก็รู้สึกหงุดหงิดบางคนก็รู้สึกเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจถูกไหมครับนี่แหละคือประเด็นคืออยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะมันเป็นอะไรที่ดูยากและ control ยากมากๆเพราะอะไรครับเพราะเรากับเขาอ่ะบางครั้งอ่ะ ต่างฝ่ายต่างคิดกันคนละมุมมองอ่ะมันไม่เหมือนกันเรากับเขายืนกันคนละฝั่งนะครับในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยบอกว่าเรือนตรงกันข้ามของเราเนี่ยคือเรือนคู่คู่เนี่ยเปรียบเสมือนกระจกที่ส่องตัวเองนะครับเขารู้หมดแหละว่าคุณทำอะไร นะครับและคุณก็รู้หมดแหละว่าเขาทำอะไรดังนั้นเนี่ยคือถึงรู้ไงว่าทำไมเขารู้เราหมดเลยแล้วแล้วเราทำไมก็รู้เขาหมดเลยแต่ทำไมเขาไม่รู้จัก กับความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่เราอยากได้บ้างเพราะเขามองมุมมองของตัวเองไงครับเออประมาณนั้นก็คืออยากจะบอกว่า คืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกในเรื่องของความดีเทลลึกซึ้งเนี่ยให้เราค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปนะครับให้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ายังไงความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็มีสองถ้วยนะครับแล้วก็มีไพ่ใบนี้คืออัศวินถือถ้วยยังไงความรักของคุณก็มีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์น่ะสูงมากนะครับแค่คุณอาจจะต้องพยายาม balance สมดุล healing ตัวเองไป ดูสถานการณ์ให้มากกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง เรียนรู้เข้าใจพัฒนากันและกันให้มากกว่านี้ แล้วความสุขความสมหวังของคุณจะยังคงไปต่อในทิศทางที่ดีได้ มีไพ่ใบนี้คือคิงถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือถ้วย หมายถึงตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามใส่ใจ take care ดูแลกันและกันให้มากขึ้นกว่านี้ อาจจะต้องใช้ความอดทนความมั่นใจ ความมั่นคงต่อในเรื่องของความรู้สึก มันจะทำให้ตัวคุณกับเขานั้นมีโอกาสที่จะมีความรู้สึกดีๆ การพัฒนานะครับ แล้วก็ทำให้มี commitment ทำให้มีโอกาสที่จะมีความสุขการเติมเต็มเป็น soulmate นะครับ หรือเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันได้ มันก็ไม่แปลกที่คนที่เรามีความรู้สึกดีๆ ความรักดีๆ ในบางครั้งอ่ะ มันก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง มันอยู่ที่เราอ่ะมีอารมณ์ มีความรู้สึก มีความใจเย็นแค่ไหน ที่จะรับมือกับความรู้สึกสิ่งเหล่านั้น ถ้าคุณรับมือได้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ถ้าคุณรับมือมันไม่ได้ มันก็จะทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆนั้นดูแย่ลงแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นคุณก็ต้องพยายามควบคุมนะครับ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แล้วคุณจะมีโอกาสดีๆ ความสำเร็จดีๆ กำลังจะมาถึงตัวคุณเองนะครับ สี่ไม้ ความมั่นคง ความรู้สึก สิ่งดีๆ กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณมากขึ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าแล้วเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างสำหรับชาวพิจิก ลัคนาพิจิกนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ ห้าถ้วย The Hangman The Sun สี่เหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ เป็นไพ่ห้าเหรียญ อิทธิพลใต้สำรับ สี่ไม้ สี่ไม้มาเหมือนกันเลย อ่าไพ่ของเขาค่อนข้างดูเนกาทีฟอะนะครับ ความรู้สึกของเขาอาจจะดูแย่นิดนึงเนาะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเหมือนเขาอาจจะดูยึดติดอยู่กับปัญหาอึดอัดใจ มีความรู้สึกวิตกกังวลอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่มันเข้ามา มันทำให้เขาปลีกวิเวก มันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องการ safe zone นะครับ บางครั้งคุณก็อาจจะไม่ได้เป็น safe zone ที่ดีให้กับตัวเขา ทำให้เขาอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังเสียใจเศร้าใจ วิตกกังวล หรืออาจจะมีปัญหามีประเด็นให้เขาต้องไปอยู่ในที่ของตัวเองนะครับ บางครั้งแฟนของเราก็ไม่ใช่ safe zone ที่ดีสำหรับตัวเราเสมอไป ถูกไหมครับ ถ้าเขาเข้าใจเขาก็จะเป็น safe zone ที่ดีให้กับตัวคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้เป็น safe zone ที่ดีให้กับตัวเขา เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ตกระกำลำบาก เขาก็มีความรู้สึกทุกข์ยาก เขาก็มีความรู้สึกไม่โอเค ดังนั้นเนี่ยเขาจึงพยายามนิ่งแล้วก็เงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มี safe zone ของตัวเองมากขึ้น อะไรประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่า เอ่อให้คุณค่อยๆปล่อยวางความรู้สึก เพราะตอนนี้เขาอาจจะกำลังรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ มีความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ ให้เขาพยายามคิดแล้วก็ทบทวนสักพักหนึ่ง แต่ในท้ายที่สุดน่ะมีไพ่ใบนี้คืออ่า The Sun คือแสงสว่าง คือความสำเร็จ คือการเริ่มต้น เขาอาจจะกล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไม่ว่านานแค่ไหน เขาก็คงอยากจะเจอคุณนะครับ อยากจะพบคุณ อยากจะมีสิ่งดีๆกับตัวคุณสี่ไม้ จริงๆความมั่นคงกับความรู้สึกของเขายังมีต่อคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีๆ แต่เพียงแต่ว่า บางครั้งอ่ะการที่คุณกับเขานอยกัน การที่คุณกับเขามีปัญหากัน มันอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกที่มีบาดแผล มีความรู้สึกที่อาจจะจมดิ่งอยู่กับปัญหา อยู่กับอะไรที่มันเป็นความรู้สึกอึดอัด ที่มันเป็นไม่สามารถที่จะแบบดิ้นได้อะทำอะไรก็ไม่ได้ มันทำให้เขานิ่ง มันทำให้เขาเงียบ มันทำให้เขาห่าง แล้วก็หายไปในช่วงจังหวะหนึ่ง แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากห่างอยากหายเลย เพราะเขามีความรู้สึกว่าอยู่ไปมันก็ไม่ดูเหมือนไม่มีอนาคต เขาก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นเขาไปก่อนดีกว่าไหม หรือถอยห่างออกจากความรู้สึกดีกว่าไหม อาจจะทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้น พอเขาถอยห่างปุ๊บนะครับ ถ้าเราเข้าใจอ่ะ มันก็ทำให้เขามีความรู้สึกกล้าที่จะเริ่มต้นกับความรู้สึกของคุณ เดอะซันคือการเริ่มต้น คือความหวังใหม่นะครับ คือไพ่ของชัยชนะความสำเร็จที่ดีมาก สี่ไม้ก็คือความรู้สึกที่เขายังอยากมีคุณ เหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังจะทะลุมิตินะครับ ออกมาหาชายคนรักนะ เหมือนเธออาจจะอยู่ในยุควิกตอเรียนหรือเรเนซองส์ต่างๆนะครับ ที่อาจจะทะลุออกมาในมิติของ เวลาของปัจจุบันของโลกเราแบบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ มันแปลว่าไม่น่าว่านานแค่ไหนเขาก็ยังยึดมั่นอยู่กับความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณ เพียงแต่บางครั้งอ่ะการใช้อารมณ์ของกันและกันอ่ะมันบั่นทอนในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึก ดังนั้นคุณพยายามปล่อยวางทุกอย่างแล้วก็ เคลียร์ให้มันชัดเจนให้มันจบเราจะได้เริ่มต้นกับความรู้สึกดีๆกับเขาทำให้เขากับเรานั้นมีโอกาสที่จะมีคอมมิตเมนต์มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไปในทางเดียวกันมันก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับดาวพฤหัสบดียังโคจรเล็งกับลัคนาของชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับยังมีความโชคดีสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ